จบแล้วนะโม คนดูชอบมาก แท่งโพสต์ถึงแตงโมหลังคุณชายลาจอเรียกได้ว่ายังคงเป็นที่คิดถึงกันทั้งประเทศสำหรับนางเอกสาวคนสวยแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์ที่ได้จากวงการบันเทิงไปไกลแสนไกลและเธอยังอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไปเรียกได้ว่าจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับละครคุณชายทางช่องวันหลังได้กระแสตอบรับที่ดีเกินคาดจากแฟนๆมาตั้งแต่ต้นจนจบทั้งยังมีการพูดถึงนักแสดงในเรื่องที่ฝากฝีไม้ลายมือกันแบบไม่มีใครยอมใครรวมไปถึงก่อนหน้านี้เป็นที่ทราบกันดีว่าตัวละครแม่จานถูกวางตัวให้แตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์เป็นผู้แสดงซึ่งได้มีการ fitting และถ่ายทำกันไปบ้างแล้วก่อนจะเกิดเหตุสะเทือนใจกับการจากไปอย่างคาดคิดของดาราสาวทำให้เปยปานวาดเหมณีมาแสดงแทนแต่ชื่อของแตงโมก็ยังเป็นที่พูดถึงตั้งแต่วันแรกที่ละครออกอากาศล่าสุดแท่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งในนักแสดงได้โพสต์รูปคู่และข้อความถึงแตงโมดาราสาวผู้ล่วงลับในวันที่ละครคุณชายฉายเป็นตอนจบว่าละครคุณชายจบแล้วนะโมคนดูชอบมากมากด้วยคงได้ดูและเชียร์พวกเราอยู่ใช่ไหมดีใจที่ได้ร่วมงานด้วยกันเหลือเกินไว้กลับมาเล่นกันใหม่นะจะคิดถึงน้องตลอดไปรัก